หรือว่าปี 2000
ใช่ใช่ไม่เด็กเด็กเด็กถ้าหลังปี2000เนี่ยจะเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ถามที่ว่าใครมีลูกมีหลาน
คือหลังจากปี2000ไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้ 2001 2002 2003 2000เด็กที่เกิด2000เนี่ยตอนนี้
อ๋อ
มีเลขศูนย์เยอะ
อายุมากสุดก็คือว่าอายุ23ปีใครมีบ้างมีลูกมีหลานอายุ23ปีบ้างมีไหม เคยมียัง
มีประมาณ30นี้ค่ะ
นะ 30อ่ะ30นี่ไม่ใช่นี่19เดี๋ยวถ้า30ไปนี่19อยู่1990 1991 92เนี่ยอายุก่อน23เนี่ย
20 20 25 26
25นี่1999กว่าละ98 99ละ
ก็ อ๋อ99
ใช่ไหมมันเด็กปี2000เนี่ยเป็นเด็กที่ เดี๋ยวบอกไปเด็กปี 2000เนี่ย
จนถึงปัจจุบันเลยเหรอคะพระอาจารย์จนถึง
ฮะ
27 ใช่ไหม
ปัจจุบันไหมคะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยปี2000
33
เด็กพวกนี้จะว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวมาเกิดเลย
39 เท่าไหร่
อ๋อ
ถ้าอายุ39 เหรอคะ
มนุษย์ต่างดาวไม่รู้ดาวไหนว่า
ไม่ใช่ 39
จาก
ขึ้นยานฮะ
พศ
นี้ไปก็ยังเรียกว่า 2000
2539
โอ้หลายแล้วนะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
ลูกของน้องเขา
ลูกเราปีไหน
2539
255 205 2554
539
2554 540อะไร
ไม่แน่ใจ
1996
543ลองลบดูดิ
ก็ยังไม่ใช่2000
เรายังไม่ 2,000เนาะ
54 นี่น่าจะประมาณตอนนี้6654เท่าไหร่2007ไม่ใช่
2,000ก็ต้องประมาณ
543
20เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
2011
ลูก19ไปหมดเลย
2011 2011ใช่ไหม
ค่ะ
ยังมี1ตัว2ตัวอยู่ อย่างนี้แล้วก็เดือนอะไร
เดือนธันวาค่ะ
เดือนธันวา11อีกโอ้โห แล้ววันที่
12
ธันวา12ค่ะ
12อีกโอ้โ
ไม่ใช่ธันวา
ไม่ใช่
ห
12
ค่ะเดือนธันวา12ไม่ใช่เหรอคะ
เดือนธันวา 12 อ่ะเดือนธันวาใช่12อ่ะ
ธันวาเดือน 12 วันที่
11
จำวันที่ลูกไม่ได้
นะ
จำวันที่ลูกไม่ได้
ใช่ไหม มันกลับกันหน่อยนะโอ้โหแสดงว่าลูกชายนี่เก่งไม่เก่งเนี่ย นะ
มีเลขหนึ่งกับเลขสอง
ฮะ มี1กับ2แค่นั้นแหละไหม เท่าไหร่
ใช่
2 3 4 5 6 7 8โอ้โห
ดู
8เลยเนี่ยโอ้โหเท่าแก่น้อยเลยนะเนี่ยต่อไปเนี่ย
ผู้ชายบางตัวได้เลขเดียวกันเนี่ย
เป็นเท่าแก่น้อยนะเนี่ยอายุเท่าแก่น้อย100
อื ม
เนาะ
ล้านนะเนี่ยไม่แน่นะไม่รู้พ่อเขาจะเป็นเท่าแก่หรือเปล่าลูกเลยมี
เขาเกิดวันที่ 24
ห้าทำไมไม่ 24
เลข8 มาเนี่ยหรือว่าใคร
ไม่มีไม่มีพ่อค่ะมีแต่แม่
อันนี้
มีแต่แม่นะโอ้โหทำไมมีแต่แม่
อันนี้ถูกไหม
นับรวมกันยังมาเป็นเลขอ๋อ
หรือเปล่า พ่อหายไปแล้ว
พ่อ
24
ไม่
หายไป
เนี่ยมาดูเนี่ยไหมเพราะว่า 1มันเยอะเกินไปอ่ะ
นี่เขาเกิดวันที่ 24
อืม
ลูกคนนี้ต้องเข้มแข็งตั้งแต่
แล้วทีนี้อ๋อมันเราต้องรวม
อายุ 2-3 ขวบแล้วต้องเข้มแข็งแล้วเพราะ
เป็นเลข 6เนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าพ่อ
วันที่ 23ค่ะพระอาจารย์
เออลืมไป ลืมไป
ไม่ใช่อะไร
วันที่23
23ค่ะ
23อ้าวเมื่อกี้ทำไมบอกว่า11
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่
เป็นเลข 6
ได้พูดค่ะพูดผิด
นะเหรอจะมาฟังผิดเป็นนะ23ใช่ไหม
แต่นี่ข้างหน้านี่ถูกแล้วนะ
งั้นไม่ใช่เป็นเท่าแก่แล้วเป็นอะไรเนี่ย
ถูกไหมข้างหน้ารวมถูกแล้วนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ถูกแล้วค่ะถูกแล้ว
9ก็ถูกแล้วนะ
11เอ้าก็ไม่บอกเลย
ทีนี้เรามารวมอีกทีใช่ไหม
ตกเลข 11 อีกหนักกว่าเดิมอีกนะ
ใช่ค่ะ
รวมข้างล่างอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
1 2 3 4 5
ก็รวมมาใส่เป็นตัวเลข
5 6
นะเลข2ก็โอ้โหได้ไหม2ก็มี IQ เดี๋ยวเราจะสอน IQ อยู่ ระดับไหนนะ IQ 6เลยเนี่ยโอ้โหฉลาดมากๆเลยฉลาดไหม
5
ก็ เป็นคนไม่ค่อย
ไม่เคยพูด
พูดค่ะ
ไม่เคยพูด
จะเป็นคนขี้กลัวค่ะ
เป็นคน ที่กลัวใช่ไหมเก็บกดหน่อยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นเพราะว่ามัน112เนี่ยจะอันนี้หน่อยจะไม่ค่อยพูดค่อยจาเป็นคนที่ยอมอะไรยอมเก็บกดหน่อยน่าจะโดนแม่ข่มไป แต่ถ้าโตไปนี่ปุ๊บเนี่ยจะเป็นคนอาศัยคนอื่นชอบอาศัยคนอื่นชอบ อะไรนะพึ่งคนอื่นที่จริงต้องให้เขาพึ่งตัวเองเยอะๆนะเบอร์หนึ่งมันเยอะเนี่ย ให้เขายืนด้วยลำแข้งเขาตัวเองถ้าไม่มีใครพึ่งก็พึ่งตัวเองได้เนี่ยเด็กปี 2000 เนี่ยยิ่งจะเจออันนี้มันศูนย์กี่ตัวแค่ตัวเดียว อันนี้แสดงว่ามันยังไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว ถ้ามีศูนย์หลายๆตัวเนี่ยยุค 2000 แล้วก็เดือน 10 วันที่ 20 อะไรเนี่ยอันนั้นจะอันนี้เป็น หัวไม่โบราณเท่าไหร่
พระอาจารย์บวกผิดเลขหนึ่ง
ฮะบอกไม่ผิดเหรอ2 3 เดี๋ยวนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ้าวเป็น12ไอ้นี่คนนี้ทำไมมัน
สองสามสาม
โต
ขึ้น
เลขสามก็โตไม่พูด
เป็น 1 2 3
ใช่
ก็ไม่พูด
ฮะอ๋อใช่ก็เลข3ก็เหมือนแม่ไง
ไม่พูด
เหมือนแม่
ค่ะ
เนี่ยไหม รหัสอะไรนะ คนตื้อบอกบวกผิด
ชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตเปลี่ยน บวกผิดไปกี่รอบแล้วเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้
สองรอบ
แรกๆเลขได้เลยนะ
11
11
11ไม่เป็น11นี่ก่อนหน้า11อีกเลย
อืม
เลข8ไง
ใช่
เลข8 ไงตอนหน้าเป็นเลข8แล้วได้11อันนี้เป็น1
หกแปด
2 3เอาไปมาเห็นไหมก็เหมือนกันโอ้โหก็ฉลาดเหมือนกันนะ1 1 1 2 1 2 3โอ้ฉลาดมากๆเหมือนเดิม ฉลาดจนแบบว่ามันพูดติดพูดแบบว่าลิ้นพันลิ้นเหมือนเราตอนเด็กๆเนี่ยแล้วถามเยอะพูดเยอะแล้วเราพูดด้วยเหตุผลถามด้วยเหตุผลด้วยนะคุยกันต้องมีเหตุผลด้วยนะนั้นเขาไม่ยอมอะไรประมาณนี้นะ โอเคเลข200เลข 2000 เนี่ยคุณบอลมีลูกยัง
มีแล้วครับ
มีอายุเท่าไหร่
10 ขวบ
10 ขวบใช่ไหมฉลาดไหม
ครับ มากครับ
มากเลยใช่ไหม
ครับ
นี่แหละบางทีเราจะเห็นมากนะเพราะว่าคุณครูที่ยุค199เนี่ยมาเจอเด็ก 2000 เนี่ย เลเวลมันคนละนี่เลยเด็กฉลาดกว่าครูไม่ต้องอะไรมากแค่โทรศัพท์เนี่ยบางทีเราไม่ ค่อยเป็นนะวันนั้นมีเด็กมาเรียนคนหนึ่งชื่อปัญญาเด็กมีมากับแม่เรียนมันพอดีเป็นมากับยายยายบอกว่าปิดเทอมเด็กมันไม่เรียนหนังสือมาเนี่ยพอมันมาได้โอ้โหมันเก่งนะดูมาจับรีโมทมากดไปกดมาอะไรมือถืออะไรว่าอะไรมีปัญหาปุ๊บเด็กมันไอทีเนี่ยมันเก่งมากเลย
อืม
ยื่น iPhone ให้ยื่นอะไรให้ปุ๊บมันทำอะไร หาเกมหาอะไรมันแต่เราบางทีไม่ค่อยเข้าใจเลยสังเกตไหมนี่แหละคือว่าไอ้ยุค00เนี่ยคือว่าพวกนี้มันมีความรู้มาจากนั่นแหละมี DNA มาจากมนุษย์ต่างดาวแล้วโดยเฉพาะมนุษย์ต่างดาวบางทีเขาไม่มีจอแล้วไม่มีกระดานแค่อยากจะรู้กันปุ๊บก็ ฮัลโหลอยู่ที่ไหนตอนนี้ไหมมันมีในแขนละเฮ้ยตอบด่วนอะไรวะมันรับได้หมดแหละมันอะไรแค่จะคุยแล้วปุ๊บคือขีดจอปุ๊บหน้าออกมาโผล่มา มันมีจริงนะเดี๋ยวนี้มันวัฒนาการเหมือนกับสงครามเดี๋ยวนี้ต่อไปมันไม่ได้คนฆ่าคนนะเครื่องจักรมันจะฆ่าคนนะ มันแค่เอาสั่งทหารไปรบทหารมันก็กลัวตายอ่ะกูไม่เอาชีวิตไปใช่ไหม ไม่ทำอะไรก็สั่งเครื่องเนี่ยเห็นไหมเครื่องบินโดมกดไปเลยแต่มานั่งอยู่เนี่ยบิน
โดน
ภายในกี่กิโลเอาปล่อยไปตุ่มตุ่มตุ่มตอนเนี้ยนะ
เดี๋ยวนี้พม่า
คนไม่ตาย แต่ว่า
ก็ใช้โดรน
นั่นตอนนี้ใช้โดมไอ้กฎหมายโดมเนี่ยเริ่มเข้มงวดขึ้นห้ามบินสูงห้ามอะไรเลยโอ้โหมันอย่างนี้เพราะว่าต่อไปเนี่ยสงครามเนี่ยมันจะใช้อย่างนี้เพราะว่าตอนนี้มันกำลังทำผลิตไม่ทันเลยอะเพราะว่าต่อไปในอนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะไม่คนไม่ต้องไปตายฟรีอ่ะ เอาให้มัดห้อยระเบิดเอาทิ้งไปเลยตูมก็มาขึ้นใหม่ยิงกันตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เลย แน่นอนเลย เนาะโอเค
อาจารย์หลานของพี่ชายนะเพิ่ง13ขึ้นม.1 ตั้งแต่เรียนมาเอทุกวิชา
เอทุกวิชา
และไปประกวดพูดภาษาอังกฤษที่กรุงเทพระดับชาตินั่นนะก็ได้ที่หนึ่ง
ระดับชาติเลย แต่ที่หนึ่งเราถอดรหัสได้แล้วได้เลขอะไร
ผมจำไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยต้องดูแสดงว่า
เดี๋ยวผมจะลองไปทำดู
ไม่แล้วเนี่ยอย่างกับลูกชายนี่ก็เหมือนกันไม่ธรรมดานะเนี่ยฉลาดมาก IQ สูงมาก ไวมากเรียนรู้ไวมาก
มีอีกคนนึงคนเล็ก04ตัวค่ะ
04ตัว
ค่ะ
เอ้าทำไม04จะเอาสองผิด
ก็ 2016เดือน07วัน04ค่ะ
07วัน04ใช่ไหม
ค่ะ 9
6 7 8 9 9บวก7เป็น
7
16
10 16ใช่ไหม16บวก4เป็น20
20
อ๋อใช่
โอ้
โอ้โหอันนี้20นี่เหมือนกับอันนี้เลยเนี่ยนะ
04 ตัว
ครูประสิทธิ์เลย202รหัส202 1 2 3 4 4 4 4 6เท่าไหร่24โอ้โหนี่แก่อันนี้คนสองคนเนี่ยคนละขั้วกันเลยอ่ะ คนละลูกสองคนเนี่ยคนละอะไรนะ
คนละ
คนละเวอร์ชั่นกันเลยอ่ะ
แต่คนหนูว่ามีลูกสามคนนะคะ
พี่ซัง
คนที่หนึ่งกับคนที่สองตกเลข12 3เหมือนกัน ค่ะแต่คนเล็กนี่ก็คืออัน
ใช่คนเล็กนี่จะเก่งกว่าคนพวกนี้อีกนะ
ค่ะ
ทำไมเก่งหรือเปล่าเพราะว่ามันมีเนี่ยเลขศูนย์เยอะเนี่ย ไม่ว่าไอทีไม่ว่าอะไรเนี่ยเขาเก่งมาก
คุณชมพู่ก็โชคดีเนาะ
แล้วเก่ง ก็
โชคดีนะ
0 0 0 2 2เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ IQ 6เหมือนกัน
เนี่ย
IQ ฉลาดนี่ฉลาดทั้งสองคนเนี่ยแต่อันนี้ฉลาดกว่าเนี่ย แต่อันนี้จะเป็นคนที่ชอบอาศัยคนอื่นพึ่งคนอื่นตัวเล็กอะไรก็พี่ชายพี่ชายพี่ชายพึ่งคนอื่นเพราะว่ามันเลขสองเยอะ แต่อันนี้หนึ่งมันเยอะนะสองก็อันนี้นะสองก็โอ้โหสองก็หนึ่งสองสามสี่ตัวหนึ่งก็หนึ่งสองสามสี่ตัว พอพัดพอเบี่ยงกัน
โอ้
คนกลางก็2 4ตัว
เหรอ แสดงว่าตีกันอยู่
อันนั้นฉลาดคนกลางนั้นฉลาดแกมโกง
ฉลาดแกมโกงใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละ
สีมันมีด้วยกับ
โอ้โหดูตัวเล็กนิดเดียวไม่นึกว่ามี3คนแล้วเนี่ย
เออมีลูก
แสดงว่าอ๋อเลข6ไงเลข6มีทายาทเยอะนะ เลข6มีทายาทเยอะ เหลือเวลา15นาทีวันนี้จะมีอะไรไหมเอ๊ะเมื่อกี้จะนึกอะไรอ่ะ
พระอาจารย์ที่ลาวมีอีกคนหนึ่งนะ เอา คือไปเรียนที่โรงเรียนนะครูก็ไม่อยากให้เขาเรียนนะ
เพราะอะไร
เขาเรียก hyper
hyper ฉลาดกว่าครู
คอมพิวเตอร์มาตั้งนี่นะถ้าใครถ่ายอะไรมานะแยกก็เรียกว่าแยกกลุ่มนะ
อ่า
จะแยกกลุ่มได้ปั๊บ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 ออกถ้าดอกไม้ก็ดอกไม้อันนี้เรื่องรถก็เรื่องรถอะไรเนี่ย
อืม อ่า
เก่งมากแล้วไปโรงเรียนเนี่ยครูก็ไม่อยากให้เรียนเพราะอะไร
อืม
เมื่อวานก็สอนเรื่องนี้แล้วทำไมต้องมาสอนซ้ำอีกให้โจทย์มาสิ ได้ถูกหมดเลย
เออ
หลายโรงเรียนนะไม่ยอมรับ
ก็นี่ไงคือว่าเด็กเนี่ย2,000
เก่งมากเลย
ปีเนี่ย เริ่มควบคุมยากนะเพราะว่าที่ควบคุมยากเพราะมันฉลาดฉลาดฉลาดจนว่าครูสอนไม่ไหวเพราะครูเนี่ยยังอยู่เวอร์ชัน1999อยู่ นะแต่ยุคนี้มันเป็นยุค 2000 มันไปถึงไหนละยิ่งต่อไปเจอเด็กมหาลัยเนี่ยอายุ23ยิ่งปวดหัวใหญ่ละศาสตราจารย์อาจารย์ทั้งหลายอ่ะอายุมันมี60-70มันเป็นยังหัวรุ่นเนี้ยเวอร์ชันมันยัง Windows 2007 อยู่ด้วยนี่ตอนนี้เขาไปถึงไหนละเนี่ย เหมือนกันทุกอย่างเนี่ยเลขแปลว่าอะไรนะ
เด็ก แรงนะแรงแรง
ความคิดหรือว่าอาจารย์เนี่ยจะเริ่มแม้แต่ไม่พูดง่ายๆเรามาดูเด็ก
อนุสาวรีย์ชัย แรงแรงแรง
2,000 ปีไปเนี่ยเห็นไหมมีเข้าวัดเข้าวาไหม
มันหยุดก็
อะไรที่จะ
ไม่ค่อยเข้ากันละ
มา
ไม่ใช่
ใช่ไหมเชื่อพระสอนไม่ค่อยเชื่อละ
ติดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เป็นอนุสาวรีย์ชัยชัยวา
เพราะว่าเลขศูนย์มันเยอะละพวกนี้มันต้องไป
มีญี่ปุ่นนะ
เป็นเด็กที่ว่าต้องไปเจอ
เป็น หิน
ราชหิน
ประสบการณ์ไปรู้ไปโตด้วยอะไรนะ
เออราช
ตัวเอง
ตัวเองเจอประสบการณ์ตัวเองเขาถึงจะอันนี้
ถึงได้ยอมรับ
ถึงจะยอมรับไม่ ต้องมีเหตุผลอ่ะทำไมต้องไปไหว้พระแล้วพระให้อะไรให้ได้พระ
รุ่นหนูมีกระแสนะเดี๋ยวนี้
เป็นยังไงเอ้าไปเมื่อไหร่ก็เสียสตังค์ไปเมื่อไหร่ก็ขออย่างเดียว
ลูกหลานเนี่ยมันมีกระแสนะ เด็กไม่มีกระแส
เด็กมันเลยว่าเอ๊ะมันไม่มีทำไมพระเหล่านั้นไม่ทำงานน่ะอะไรมันเป็นว่าเด็กมันจะมันไม่เหมือนคิดเหมือนเราเอ้าไปทำบุญเอ้าทำบุญแล้วไม่เห็นได้บุญเลย
ที่ตลาด อืมใช่
เด็กยุคเนี่ยมันเป็นยุคที่ว่าสังเกตวัดเนี่ยเริ่มไม่มีคนบวชละพระก็สอนเด็กไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้เพราะว่ามันคนละเวอร์ชั่นกันละ
ใช่ มันไม่มีมันเขาเห็นตัวอย่างด้วย
อืม
เขาเห็นตัวอย่างด้วยใช่
ว่ามันไม่มีอะไร
นั่นมันไม่มีอะไรเลยบางทีเด็กก็ว่ายากสอนยากพระก็สอนไม่ได้เนี่ยแต่อาตมาเลยมาสังเกตเนี่ยอาตมาไม่ต้องอะไรแค่อาตมาบางทีสอนรหัสชีวิตเนี่ยบางทีถ้าเจอเด็กเนี่ยปี 2000 ไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห เอาไม่อยู่เหมือนกันนะบางทีเอาไม่อยู่มันฉลาดล่าสุดมาคนหนึ่ง รหัสอันนี้เลยนะอาตมาชอบมากเลย2005เดือนเท่าไหร่ไม่รู้นะเดือนอะไรวะ รวม23อันนี้เป็น7ใช่ไหม7บวกเนี่ย04อาจจะละ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่นี่ได้เท่าไหร่
11 เดือน
11
12 15
7 8 9 11 11 12 3 4 5 16
3 4
15
เอ๊ะไม่ใช่มันต้องเป็นเลขอะไรได้19อ่ะ เดือนอะไร5 5เดี๋ยว2 7 7 7 8 9 10 11 12 12 12บว
7ค่ะ
ก 7อ่ะเดือน7อ่ะประมาณเดือน7ใช่แล้วเดือน7ผมมาเจอได้19โอ้โหแต่มาเจอเด็กคนเนี้ยมันบอกให้พ่ออายุแค่ประมาณ17 18เองนะมันบอกให้พ่อพาแม่มาพามาบอกว่าไปดู search ดูในเน็ตอะไรอยากจะไปหาอาจารย์มีกระดูกมีปัญหาอะไรแล้วจะเป็นแบบ hyper หน่อยนะโอ้ฉลาดมากนะแต่ว่ามันเจอ19101โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆฉลาดดูหน้าตาปุ๊บเนี่ยแววตาอะไรเนี่ยฉลาดแต่พ่อแม่เป็นระดับหมอจิตวิทยานะเก่งนะ เป็นแบบศาสตราจารย์สอนในมหาวิทยาลัยอะไรเนี่ยเพราะว่าเด็กมันต้อง ไม่ธรรมดาต้องเก่งกว่าอย่างนี้เพราะว่ารหัสอะไรที่ว่าเนี่ย19101เดี๋ยวเราจะได้คุยกันอยู่วันหลัง อันนี้ยิ่งเก่งใหญ่เลยจะมายอมเลยว่าสุดยอดจริงๆแต่เขาพูดแล้วปุ๊บเนี่ยมาพูดแล้วปุ๊บเฮ้ยแกงงว่าเฮ้ยมารู้ได้ไงแกงงงพ่อแม่ยังไม่รู้เลยเฮ้ยจะมารู้ได้ยังไงเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นสถิติเนี่ย บางทีสุดท้ายอยากจะมาว่าเฮ้ยอันนี้มันควรจะเป็นหมอด้านจิตวิทยาเป็นอะไรเรียน พ่อเขาดูสารพัดแม่เขาดูเฮ้ยพ่อมันเป็นหมอจิตวิทยาเอ้ยแต่ลูกเดินมาไม่กล้าพูดต่อเลยนี่แหละขนลุกเลยตอนนั้นนะพูดแล้วขนลุกเลยมันบางทีคนเราเนี่ยพ่อเป็นครูนะลูกบางทีก็จะมี DNA เป็นครูพ่อเป็นชาวนาชาวสวนลูกก็ต้องทำชาวนาชาวสวนตลอด
กดที่ไหนก็
ผู้พ่อแม่เป็นอะไรนะก่อสร้างอะไรนะ
ก็จะกดที่ไหนก็
ก่อสร้างบ้านสร้างบ้าน
ทีนี้ 100 ปีเราก็เลื่อนขึ้น
วิศวกร ลูกออกมาก็
อ๋อเลื่อน
พ่อแม่ก็ทำให้เป็นช่างสร้างบ้านสร้างวิศวกร
ถึงว่า พระ
มันเหมือนกับมันมีอะไรขึ้น พ่อเป็นแม่พ่อแม่เป็นหมอลูกก็จะเป็น ทั้งหมอหมดเพราะมันมีสายเลือดสายอะไรมาด้วยกันอะไรแบบนี้ โอเคมีอะไรไหมมีอะไรถามหน่อยป่ะเหลือเวลา15 นาที
อืม
เงียบเลยไม่มีอะไรถามเลยแต่เข้าใจหมดเลยแต่ว่า อันนี้ละ วันนี้1 ถึง 0ถ้าเข้าใจเราก็จะได้เบรกเช้าหน่อยพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาเช้าๆนะ
เมื่อกี้ที่ พระอาจารย์บอกว่า คนที่มีศูนย์หนึ่งตัว หรือยิ่งศูนย์ยิ่งเยอะหมายความว่ายิ่งเกิดมาเยอะ
ไม่ใช่
ยิ่งนานมากยิ่งกว่าจะเกิดมา
ไม่ ยิ่งแก่ยิ่งแก่อย่างกับเด็ก 2,000 ปีเนี่ยสมมติว่าอะไรนะยิ่งศูนย์มีเยอะเนี่ยแต่นะว่าเนี่ยโอ้โหเขาเคยเกิดกว่าจะมาเกิดเนี่ยบางทีแล้วมันจะมีการ อุปมาอุปไมยกว่าเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยยากประมาณไหนคือว่าเหมือนกับเราเอาบ่วงเลยนะไปทิ้งลงน้ำเช่นเป็นบ่วงเป็นบ่วงแต่แล้วมีเต่าตาบอดคนหนึ่ง ใช่ไหมเต่าตาบอดคนหนึ่งเต่าตาบอดตัวหนึ่งมันตาบอดด้วยนะในทางทะเลเราคิดดูว่ามันโผล่มาปุ๊บเนี่ย มันจะไปเจออะไรนะเจอหัวมันจะมาลอดตรงบ่วงเนี่ยมันกี่ปีกี่ชาติกี่กัปมันก็จะมาชีวิตคนก็ประมาณนั้นแหละ
มันโดนบ่วง
อ๋อหมายความว่ายิ่งมีศูนย์เยอะหมายความว่า
ใช่ยิ่งมีศูนย์เนี่ยเขากว่าเขาจะได้มาเกิดเนี่ยแต่ว่าเขา
เยอะ อ๋อ
โดนแค่ว่านานมากกว่าเขาจะมา
ก็เลยกลายเป็นค่อนข้าง
กำเนิด
เด็ก
โบราณ
ใช่ใช่ใช่จะโบราณโบราณมากฉลาดมากมาก
ฝึกนานฝึกสะสมมานาน
คน ฮะ สะสมมานานประสบการณ์มานานละ
กว่าจะได้มาเกิดใช่ไหม
เลย ใช่แล้วก็บางทีทำไมมันดื้อมันรั้นเพราะว่าบางทีเราดูว่าบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายเรายุคหินอะไรปุ๊บเนี่ยเขาเก่งไม่เก่งเขาเก่งเขามาเจอเฮ้ยเรื่องคนเนี้ยคุณมาอันนี้ฉันรู้กับคุณอีกละบางทีที่คนแก่คนเฒ่าบอกว่าเนี่ยฉันข้ามนะฉันข้ามสะพานมามากกว่าคุณฉันกินเกี๊ยวมากคุณทำไมคุณอันนี้ มีไหมมีไหมมีคนแก่คนเฒ่าจะบ่นอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน
บางที อาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรนะคุณรู้อะไรที่ไหนได้อันนี้แต่เด็กยุคนี้ก็เหมือนกันที่จริงเขาก็นะอาจจะเป็นปู่เป็นทวดเป็นอะไรเรามาแล้ว
อืม
มันสัมผัสมาก่อน
3,800นี่ถือว่าไม่นานใช่ไหมคะ
ไม่นานเนี่ยไม่นานนะ3,800นี่ยังยุคอันนี้
3,800
3,800ยังไม่นานก็ยังพอไหวยุคเราไปย้อนยุคประมาณยุคอะไรนะยุคของประเทศจีนก็อยู่ในราวๆ ถังเฉา ราชวงศ์ถังหรือว่าราชวงศ์
ราชวงศ์ถัง
ฮะ
ราชวงศ์ถัง
ราชวงศ์ถังเนี่ย3 ปีใช่ไหม3,000 ปีใช่เนี่ยแต่ว่าถ้าราชวงศ์ถังนี่แสดงว่า ชอบหนัง
กำลังรุ่งเรือง
ใช่เจริญรุ่งเรืองอยู่อะไรนะ โอเคอย่างนั้นไม่มีอะไรถามฮะ
แล้ว เมื่อกี้อาจารย์บอกเป็นมนุษย์ต่างดาวนี่คืออะไร
มันตื้ออยู่
อ๋อมนุษย์ต่างดาวนี่ไงที่บอกว่า
มันตื้ออยู่มันไม่หามันให้
ศูนย์ ถ้ามีเกิน2ตัว
ได้
2ตัวเรานับแบบนี้นะเนี่ยอันนี้ 1 0 2
ต้องหา ยา
สองคน
0 อันเนี้ยคุณตั๊กเนี่ย 1 ตัว 2 ตัวเห็นไหม
ไหนก็เขียน เห็นไหมมันมีปฏิทิน 100 ปีอ่ะ
อันนี้ยังไม่ใช่นะเพราะมี0ตัวเดียว
อ๋อ
อันนี้2ตัว
เข้าไปใหม่เนี่ยเห็นไหมเขียนมัน
เห็นไหม อันนี้ก็ตัวเดียว
ก็เขียนว่าปฏิทิน
อันนี้2 ตัว2ตัวเนี่ยเนี่ยอย่างคุณทูนเนี่ยอันเนี้ย
100 ปีนี่ก็ไม่ใช่แล้ว
มนุษย์ต่างดาวเหมือนกัน
ต้องเขียนว่าปฏิทินจีน
คนหัวโบราณโบราณหน่อยไม่ค่อยชอบ
เห็นไหม
ใหม่ๆไม่ชอบเลยชอบของเก่าๆชอบเลยเนี่ยนะ
ปฏิทินจีน 100 ปีอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ชอบของใหม่
อันนี้ก็ใช่อันนี้2ตัว
ของเก่าก็ชอบ
ปฏิทินจีน100 ปี
เนี่ย 2ตัว หัวโบราณหัวโบราณเขาว่าชอบของเก่า ไม่ค่อยชอบของ
ที่นี่เขาเลื่อนไปก่อน
แม่
ไปมอไปอะไรไม่ชอบแต่
เจ้า
อ้าว
ถ้าไปเที่ยว
อันนี้เลื่อนลงไปเอาใหม่
อะไรที่วัตถุโบราณเนี่ยจะไปเลยทันทีเลยจะไปชอบไปถ่ายรูปไปเก็บภาพไปอะไรปุ๊บเนี่ย
ค่อยเลื่อนเออ
แล้วบางทีที่บอกว่าเนี่ยบางทีเราไปเจอที่
ปฏิทินจีน100 ปีนั่นนะคะอยู่ข้างบนอ่ะ
วัตถุโบราณอะไรปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเป็นของใช้เรา
ทีนี้เขาไปเข้าตรงไหน
มันก็กดเข้าไปหามันเลยถ้าเราอยากได้อะไรก็กดเข้าไปหามัน
อะไรเรา เราเห็นปุ๊บอยากจะซื้อกลับมาเลย
เข้านี่เลยเหรอ
บางทีเราสัมผัสได้สื่อสารกับของที่เราใช้
แล้วเขาก็ลงเข้าจอเขา
มีประเทศ
ใช่จ้ะ
ทิเบตเห็นไหมครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยท่านบอกเฮ้ย บอกลูกศิษย์นะเก็บบาตรเก็บจีวรเก็บอะไรไว้นะอะไรกระดงกระดิ่งอะไรไว้นะเดี๋ยวอีกสัก10 ปีหรือว่า50 ปีกี่ปีฉันจะไปอยู่บ้านตำหนักสีแดงๆนี่นะจะไปเกิดบ้านคนนี้นะคนนี้ชื่อนู้นชื่อนี้นะอีกสัก10 ปีคุณไปตามหาฉันตรงนี้นะเขารู้ว่าอะไรนะ ทิเบตนี่เขาปฏิบัติธรรมขั้นถึงว่ารู้อนาคตที่จะไปเกิดตรงไหนได้พออีกสัก50 ปีปุ๊บบอกว่าไปเกิดตำหนักบ้านแดงตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นอันนี้ก็สั่งละลูกเฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์เราจะกลับมาเกิดอีกนะคือว่าหัวฝออะไรคือว่าเป็นพระอะไรปัญเจกพุทธเจ้าเรากลับมาเกิดสามารถรู้ก็ไปละลูกศิษย์เอาบาตรเอาอะไรแล้วเอาอะไรของคนอื่นเครื่องมือใช้คนอื่นไปด้วยนะไปดูเด็กมันจะกลับไปปุ๊บโอ้โหนี่บาตรกูมาให้กูแล้วแต่ว่าลูกศิษย์กูจำกูได้โอ้ยอาจารย์คารวะอาจารย์โอ้โหอาจารย์กลับมาเกิดแล้วอะไรทำนองนี้แหละนะ
อืม
แต่บางทีทิเบตเนี่ยเขาถือเรื่องการเกิดการดับการตายการคือว่ามาชาติก่อนชาติหน้าเนี่ยจะไปเกิดจุติที่ไหนบางทีเขาอะไรได้เกจิอาจารย์นะแต่เมืองไทยเราสายเถรวาทเราไม่ค่อยเน้นเรื่องการเกิดแล้วเราจะไปแบบว่าอรหันต์นิพพานหลุดพ้นไม่อยากจะกลับมาเกิดละแต่ถ้าสายโพธิสัตว์เนี่ยมหายานเนี่ยเขาพยายามเพราะว่าทิเบตก็เป็นสายหนึ่งในแปดสาย ใหญ่ๆของมหายานเหมือนกันเขาก็จะมีแนวทางปฏิบัติพระวัชรยานเนี่ยเขาจะอันนี้กลับมาเกิดอธิษฐานจิตกลับมาเกิดบางทีมาช่วยคนต่ออะไรต่ออะไรทำนองนี้ โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำการบ้านนะคืนนี้ก็นอนหลับให้เห็นวันนี้วันที่14ละพรุ่งนี้15มันอยู่ที่16กันแล้วโอ้โลกตัวเลขนี่มันจะ ออกมาเยอะเลยนะโดยเฉพาะวันที่16นี่โอ้ยโปตุ้ยน่าจะให้โปตุ้ยมาสอนพรุ่งนี้น่าจะดีนะเรื่องใบหวยนี่ <laughs> โปตุ้ยนี่เก่ง หนูยิ่งใกล้วัน16เนี่ยที่จริงดีมากเลยนะยิ่งอาจจะแป๊บเดียวเนี่ยไม่รู้รอบนี้แม่อุ้ยจะถูกหรือเปล่าไม่รู้ หายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอ เอาสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็น ตอนบ่ายตอนเย็นวันนี้เอาแผ่เมตตาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาก็ขอจงเป็นสุขเป็นสุข แผ่เมตตาให้กันสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย สุขีโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อืม
ทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดิสาธุ
สุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเท นสาธุ
โอ้โหแผ่เมตตาไวนะดูไม่ทันโอเคไม่ต้องตบมือนะกลัวเสียงมันดังชาวบ้านเขานอนแล้วนะคืนนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้พรุ่งนี้เราก็ประมาณถ้าใครที่มารับประทานอาหารที่นี่ก็ประมาณ 7 โมงเช้า 8 โมงก็มาทานได้นะอาหารก็จะวางบนโต๊ะเนี่ยนะแล้วก็ประมาณไม่เกิน 8 โมงครึ่งนะเราก็เริ่มเรียนกันนะ 8 โมงครึ่งโอเคสาธุ
สาธุ
กลับให้ได้ฝันดีเห็นสัก2 ตัวบอกอาตมาด้วย6 ตัวเต็มๆก็ยิ่งดีแต่หาซื้อไม่ทันแล้วคิดว่า ลูกอะไรมาสองตัวไปนอนไหน
หลับไปแล้ว
ถ้าเดินใกล้มันจะร้องไปทางไหนกัน หายไปไหนน่าจะทะเลาะ ปิดไปยัง
กราบนมัสการลานะเจ้า
อะไร
เอานี่ด้วยเอาของพี่ด้วยแหละ อาจารย์ตรงนี้เดี๋ยวถอดปลั๊กเดี๋ยวเราช่วยกันถอดปลั๊ก
อะไรนะปิดพัดลมก็ได้ไม่ต้องถอดปลั๊กก็ได้ปิดพัดลม